สวัสดีค่ะ วันนี้ชีลองฟาร์ม พามาดูแม่พันธุ์ของเรานะคะ แม่พันธุ์ตัวหนึ่งนะคะกำลังใกล้คลอดนะคะ กำลังเบ่งอยู่นะคะ กำลังร้องอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะ แพะแม่พันธุ์นะคะอาการที่เขา เจ็บท้องจะคลอดลูก อันนี้เราไม่มีข้องคลอดนะคะ เขาจะประมาณนี้นะคะนะคะจะเริ่มแยกตัวนะคะ แยกตัวมาอยู่ตัวเดียวๆอยู่ตัวเดียวนะคะ เจ็บท้องนะคะตอนนี้ เจ็บท้อง แล้วก็ร้องนะคะ เจ็บท้องตอนนี้ที่เราสังเกตดูแบบ เหมือนว่าเจ็บมานานแล้วนะคะแต่ว่าเหมือนว่าไม่รุนแรงมากนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะกำลังแล้วนะคะ นางงวดที่แล้วนะคะนางให้แฝดสามนะคะตัวผู้หมดเลยนะคะ แพะแม่นี้งวดที่แล้วจะออกลูกผิดปกติค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นนะคะว่านางจะเป็นเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่า เราต้องได้ล้วงนะคะมีสามตัวนะคะงวดที่แล้ว เนี่ยค่ะปวดนานแล้วนะคะ ปวดนานแต่ว่าเหมือนว่าไม่รุนแรงมากนะคะ เนี่ยค่ะก็เริ่มเริ่มอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีอาการแบบนี้นะคะกระวนกระวายกินได้น้อยนะคะ แล้วก็จะหามุมที่แบบอยู่ตัวเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะหามุม หลบๆซ่อนๆประมาณนี้นะคะ สงสัยต้องการความช่วยเหลือนะคะนี่ก็เจ็บท้องมาหลายชั่วโมงนะคะเจ็บๆหายหายหยุดหยุดนั่งนั่งนอนนอนนะคะแล้วก็ เงียบไปทีนี้ก็เอาลงมาเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนนะคะนี่ก็ลงมานอนข้างล่างอีกแล้ว แต่เราเคยช่วยนะคะงวดที่แล้ว แต่ขาเขาโผล่มานะคะ โผล่มาเยอะแต่นึกออกไหมคะหัวไม่ออกค่ะ มีแต่ขายาวมากเลยขาข้างหน้าถูกต้องนะคะแต่หัวออกมาไม่ได้ ในกรณีแบบนี้เราต้องยัดยัดเข้าไปนะคะยัดแล้วก็ค่อยๆเอามือล้วงเข้าไปช่วยๆต่อต่อหา จัดท่าให้เขาอยู่ถูกท่านะคะ นะคะเริ่มเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว เริ่มมีอะไรโผล่มานิดๆหน่อยๆแล้วนะคะ ก็แนะนำนะคะสำหรับ การที่แพะคลอดลูกนะคะถ้าเราได้อยู่ดูแลนะคะก็อยากให้ดูอยู่ดูแลนะคะไม่อยากให้หนีไปนะคะเพราะว่ากว่าจะได้แต่ละชุดก็นานพอสมควรนะคะ ว่าบางครั้งบางตัวมันจะออกไม่ได้นะคะตัวนี้เราสงสัยเหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจะออกได้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ได้ยังไงเราก็จะทำการช่วยเหลือแล้วเอาไปเข้าห้องเล็กๆไว้นะคะ เพราะว่าส่วนมากนะคะ บางครั้งเราไม่ได้อยู่ไงคะแพะเราจะคลอดเองนะคะ กลับมาจากธุระกลับมาเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลุ้นแม่นี้กัน ว่านางจะคลอดได้หรือเปล่า เดี๋ยวถ้าไม่ได้เราก็ต้องทำการช่วยเหลือ การช่วยเหลือเราต้องดูด้วยการดึงการอะไรว่าแพะตัวเล็กอ่ะจัดถูกท่าหรือเปล่า หรือในกรณีที่ว่าน้ำคร่ำแตกแล้วนะคะ สมมติน้ำคร่ำแตกแล้ว เราต้องรีบช่วยเลยนะคะ ภายภายในครึ่งชั่วโมงเราต้องรีบช่วย เพราะแพะเนาะแพะแพะเล็กของเราลูกเขาอะค่ะ เขาจะหายใจในน้ำคร่ำแต่ถ้าไม่มีน้ำคร่ำก็คือจะหายใจไม่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เราก็ต้องดูแลหน่อย แต่ในกรณีบางครั้งเราไม่รู้ว่าแพะจะออกลูกหรือจะคลอดลูกบางครั้งเรา เขาก็จะประมาณนั้นนะคะคลอดเองนะคะ โดยที่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหา แต่แม่นี้เราเคยเจอปัญหานะ ต้องช่วยดึงนะแม่เนี้ย